ก็วันนี้ทำห้องนอนใหม่ให้ลูกชายนะครับ โตแล้วก็เลยมีห้องนอนส่วนตัว แน่นอนก็มี เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เครื่องกรองอากาศ Atmosphere นะครับเดี๋ยววันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องกรองอากาศ Atmosphere นะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับเขาก็แพ็คมาส่งให้ นี่นะครับ โอเค นะครับ Atmosphere Mini แต่ห้องนี้มันห้องเล็กนะครับ ขนาดห้องแค่ประมาณ3คูณ3เองนะครับ 9 ตารางเมตร เพราะนั้นก็ใช้แค่มินิก็เพียงพอนะครับ มาดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก มีคู่มือ มีคู่มือนะครับ แล้วก็ สายไฟครับ สายไฟนะครับ สายไฟ แล้วก็โฟมเอาออกเนาะ นี่ครับ ได้แล้วออกมาแล้ว Atmosphere Mini อ้าว น่ารักกระทัดรัด เหมาะสำหรับห้องเล็กๆนะครับ โอเค ขนาดพื้นที่ไม่เกิน 19 ตารางเมตรนะครับ นี่มาตั้งวันนี้ดู โอ้ น่ารัก ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็วิธีการเปิด ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเนาะ นะครับเป็นแม่เหล็ก อ๋อเกือบพังอ๋อไม่ใช่นะไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นนะสังเกตสัญลักษณ์นี้ครับ นี่สัญลักษณ์นี้นะครับ ใบเหมือนใบ กัญชาเลยอ๋อแต่ไม่ใช่นะครับนะสมาคมโรคภูมิแพ้นะครับ ได้รับการรับรอง จากสมาคมโรคภูมิแพ้ ตรงนี้มีกระดาษนะครับ กันเอาไว้นะเป็นสติกเกอร์นะครับ ก่อนใช้เราก็ลอก มันคือหน้าจอนี่เองนะครับ หน้าจอ Atmosphere Mini <laughs> เอาละครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เวลาจะเปิดเราต้องกดลงไป มันจะได้มันเป็นที่ล็อกของมัน ต้องกดลงไปนะฮะ เพื่อที่จะ ปลดล็อกออกมาได้นะครับ โอเค นะ มี 3 in 1 นะครับ เพราะว่ามันมี แผ่นกรองแบบ HEPA ไทยนะครับ แต่เป็น HEPA ชนิดพิเศษนะครับ ตัวนี้นี่กรองได้ละเอียดถึง 0.0024 ไมครอนนะครับ โอ้โห เอาเป็นว่าเล็ก โอ้โห กรองเล็กกว่า PM 2.5 ถึง 1,000 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีข้างตรงนี้จะมีผงคาร์บอนนะครับ ด้านในเป็นผงคาร์บอน แล้วก็เป็นแบบกรองแบบหยาบนะครับ เป็น 3 in 1 อยู่ในแผ่นเดียวนะครับ ด้านในก็มี blower พัดลม นะ ดูดอากาศเข้าไปนะครับ วิธีการใส่เข้าไปก็อย่างนี้ครับ กดปึ๊บ สายไฟเราเสียบที่ไหนเดี๋ยวเราปิดหน้ากากมาหน่อยจะได้สวยๆนะฮะ นะครับ ก็ครอบมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปล่อยลงไปเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเลย นะครับ ด้านหลัง นะครับ ลมก็จะเข้าจากด้านหน้านะครับ ลมจะอากาศจะถูกดูดเข้าจากข้างหน้า แล้วก็เข้าไปกรองผ่านแผ่นกรอง แล้วก็ถูกปล่อยออกมาทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ไล่วนอากาศภายในห้องนะครับ โอเค ด้านหลังที่เสียบ นะไฟนะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้ เราก็เพียงแต่เอา สาย มาเสียบกดเข้าไป ปึ๊บ แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อย มีที่พันสายไฟนะครับ กรณีว่าเราติดตั้งอยู่ใกล้กับปลั๊กนะครับ ก็จะให้สายมันไม่เกะกะนะครับ ก็เอาสายไฟมาพันได้ นะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับ สมมุติว่าวันนี้ นะครับ เราจะไปตั้งที่ ตรงนี้นี่สมมติตั้งอยู่บนโต๊ะนี้แล้วกันนะฮะ นี่ก็เป็นโลโก้ Atmosphere Mini นะครับ เปิด นี่ครับ power มีแรงลมระดับ 1 2 3 นะครับ เป็นระบบสัมผัส 1 2 3 แล้วก็มา auto ก็คือ ก็จะดูว่าปริมาณฝุ่นในห้อง มีมากน้อยแค่ไหน ถ้าฝุ่นในห้องมีน้อย ก็จะแรงลมก็จะปรับเป็นระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดฝุ่นในห้องมีปริมาณมาก อันนี้เป็นสีเขียวแสดงว่าตอนนี้ฝุ่นในห้องมีน้อย แรงลมก็เป็นระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดฝุ่นมากขึ้น แรงลมก็จะถูกปรับขึ้นมาเป็นระดับ2นะครับ auto และนี่ก็ตัววัดอายุของไส้กรองนะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนนะครับ มาโหมดกลางคืนนะครับ ก็คือ มันจะมีไฟหน้าจอระดับสีเขียวก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นสีแดงตรงนี้นิดเดียวนะครับ เพราะกลางคืนก็ไม่ควรที่จะมีแสงไฟ ลูกจะได้นอนหลับสบายนะครับ เราสามารถต่อเชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชันได้นะครับ ตรงนี้เราจะมี มีสัญลักษณ์ว่าเนี่ยตอนนี้กระพริบกระพริบอยู่เรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ สั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ สั่งได้จากทั่วโลก ลูกเราอยู่ที่ประเทศไทย สมมุติเราไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศ จะเปิดเครื่องให้ลูก เราอยู่ประเทศอเมริกา เราสามารถสั่งงานจากอเมริกาเพื่อมาเปิดเครื่องที่ประเทศไทยได้ โอ้โห ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็เครื่องอากาศ Atmosphere Mini สำหรับลูกน้อยของเรานะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีจะได้ป้องกันโรคภูมิแพ้นะครับ ปัจจุบันคนเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะมากนะครับไรฝุ่น ไวรัสตัวนี้นะครับ 0.0024 นี่กรองได้แม้กระทั่งไวรัสนะครับ ไวรัสเนี่ยขนาดเล็กมาก แต่ก็เป็นเครื่องที่สามารถกรองได้ ซึ่งตามท้องตลาดทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะประมาณแค่ 0.3 หรือ 0.1 ไมครอน แต่เรา 0.0024 เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็ เครื่องอากาศ Atmosphere Mini ครับ
แล้วที่คอนโดใช้ได้ไหมคะ
คอนโดนี่เหมาะมากๆเลยครับ เพราะคอนโดส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้แนว ถนนเนาะ เพราะนั้นฝุ่นก็จะเยอะมลพิษก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆนะครับ โอเคครับผม